โครงการนิทานวิทยาศาสตร์น่ารู้ปีสอง ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ขอเสนอ นิทานเรื่อง ลูกปลาเดินเล่น เรื่องโดย ปูจ๋าและพี่หมีแห่งทะเลใหญ่ ภาพโดย ปูจ๋า
จ๊ะเอ๋
ลูกปลาตีนอมน้ำไว้จนแก้มตุย แล้วคลานออกมาจากแอ่งน้ำ
สวัสดีจ้า
ลูกปลาตีนทักทายลูกปูแสมที่กำลังรออยู่ วันนี้ลูกปลาตีนและลูกปูแสมจะไปเดินเล่นด้วยกัน ขณะที่อยู่บนบก ปลาตีนหายใจทางเหงือกโดยรับอากาศผ่านน้ำที่อมไว้ในช่องเหงือก พร้อมทั้งหายใจทั้งผิวหนังอีกด้วย
เราไปทางโน้นกันเถอะ อ๋อ ได้
ทั้งสองเดินไปในป่าชายเลนอันร่มรื่น ลูกปูแสมเห็นลูกปลาตีนคลานต้วมเตี้ยมจึงนึกสนุก
เรามาแข่งกันดีกว่าว่าใครจะไปถึงต้นโกงกางริมน้ำเร็วกว่ากัน อืม ได้เลย
ลูกปลาตีนรับคำท้า ว่าแล้วลูกปูแสมก็นับ
หนึ่ง สอง สาม
ต้นโกงกางมีรากค้ำจุน ช่วยพยุงให้เติบโตในดินเลนได้
โอ้โห ฮะ ฮึบซ้ายขวาซ้ายฮะ
ลูกปลาตีนส่ายลำตัวไปมา พร้อมกับใช้ครีบอกช่วยในการถลายไปบนดินเลนอย่างว่องไว
ฮึบฮึบฮึบ ชัยโย ฮ่าฮ่าฮ่า
ลูกปลาตีนไปถึงต้นโกงกางริมน้ำก่อนลูกปูแสมหน่อยเดียว
อ้า แพ้ได้ไงเนี่ย เป็นปลาแท้ๆแต่ทำไมเธอถึงเคลื่อนที่ได้เร็วนักล่ะ
ลูกปูแสมสงสัย ครีบอกของปลาตีน
ก็เพราะฉันมีครีบที่แข็งแรงยังไงล่ะอืม
ลูกปลาตีนอวดครีบอกให้ดูอย่างภูมิใจ ป๊อก ป๊อก เสียงหนึ่งดังขึ้นจากแอ่งน้ำใกล้ๆ เอ๊ะ เสียงอะไรนะ ลูกปลาตีนสะดุ้งและประหลาดใจ
อ๋อ นั่นเสียงของกุ้งดีดขันที่กำลังขบก้าม เพื่อยิงกระสุนอากาศออกมาล่าเหยื่อ
ลูกปูแสมบอกเพื่อน อย่างที่แม่ของเขาเคยเล่าให้ฟัง ก้ามข้างหนึ่งของกุ้งดีดขันมีขนาดใหญ่เป็นพิเศษ เมื่องับก้ามอย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดแรงดันน้ำและฟองอากาศ ปล่อยออกมาเป็นเหมือนกระสุนเพื่อใช้ล่าเหยื่อ
เห็นไหม โอ้โห ว้าว
เมื่อเห็นกุ้งดีดขันกำลังกินอาหาร ทั้งสองจึงรู้สึกหิวขึ้นมา ลูกปูแสมจึงตักดินเข้าปาก
หืม เธอทำอะไรนะ
ลูกปลาตีนแปลกใจ
นี่ไง อืม ง่ำง่ำง่ำอร่อยมากเลยนะ
อาหารที่ปูแสมกินถูกขับถ่ายออกมากลายเป็นปุ๋ยบำรุงต้นไม้ ใบไม้ร่วงหล่นจากต้น กลายเป็นซากใบไม้ ซากใบไม้เกิดการย่อยสลายลงในดิน ปูแสมกินซากพืชที่อยู่ในดิน
ฉันก็กำลังกินอาหารไง ฉันกินซากพืชซากสัตว์ที่อยู่ในดินนี้ จากนั้นก็ขับถ่ายกลายเป็นปุ๋ยบำรุงต้นไม้
ลูกปูแสมอธิบาย หึ่งหึ่ง แมลงตัวหนึ่งบินผ่านมา ลูกปลาตีนสะบัดหางแล้วกระโดดขึ้นงับแมลง
ฮึบ อ้ำ อร่อยจัง โอ้โห เธอกระโดดได้ด้วย
ลูกปลาตีนกระโดดขึ้นสูงจากพื้นดินเลนไม่น้อย ลูกปูแสมเห็นแล้วก็ชื่นชม อาหารของปลาตีนมีทั้งพืชและสัตว์ เช่น สาหร่าย ปู กุ้ง ปลาขนาดเล็ก และแมลง ขณะที่ทั้งสองกำลังเพลิดเพลินกับอาหารมื้ออร่อย ก็มีเสียงเครื่องยนต์ดังคลืนคลืนมาจากกลางแม่น้ำ เรือหางยาวลำหนึ่งแล่นผ่านไปพร้อมกับคลื่นลูกใหญ่ที่ซัดมา
ว้าว
ลูกปลาตีนกับลูกปูแสมจึงรีบปีนขึ้นไปบนรากของต้นโกงกาง
เออคลื่นจะพัดบ้านของเราพังไหมนะ เออ อย่ากลัวไปเลย ต้นโกงกางเหล่านี้จะเป็นกำแพงกันคลื่นให้เอง
ลูกปูแสมปลอบลูกปลาตีน
อืม พวกมนุษย์มาทำอะไรที่นี่นะ
ลูกปลาตีนมองตามเรืออย่างสงสัย ลูกปูแสมจึงตอบเพื่อนว่า
พวกเขามาหาอาหารทะเล สมุนไพร บ้างก็ใช้ไม้โกงกางทำถ่าน และผืนป่าชายเลนแห่งนี้ยังเป็นพื้นที่ผลิตอากาศดีๆไว้ให้พวกเขาหายใจอีกด้วยนะ โอ้โห เห็นไหม
ลูกปลาตีนมองไปยังเมืองที่อยู่ฝั่งตรงข้ามป่าชายเลน เขารู้สึกประหลาดใจที่มนุษย์ตัวใหญ่ยังต้องพึ่งพาอาศัยป่าชายเลน เช่นเดียวกับปลาตัวเล็กๆอย่างเขา หากไม่มีป่าชายเลนแล้ว ทั้งมนุษย์และสัตว์คงต้องเดือดร้อนเป็นแน่ ป่าชายเลนมีความสามารถในการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือ ซี โอ ทู สูงกว่าป่าประเภทอื่น ต้นไม้ในป่าชายเลนมีอัตราการสังเคราะห์แสงสูง จึงช่วยลดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และเพิ่มปริมาณออกซิเจนให้กับโลกของเรา
อะนั่นคุณปูก้ามดาบกำลังขนดินไปอุดรู อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงน้ำคงจะขึ้น
ลูกปลาตีนและลูกปูแสมรู้ได้ในทันทีว่าถึงเวลาที่จะต้องกลับบ้านแล้ว โอ้ฮึบ อ้อสวัสดีจ้า <laughs> ปูก้ามดาบถูกเรียกว่าเป็นนาฬิกาชีวภาพ เพราะสามารถรู้เวลาน้ำขึ้นน้ำลงได้อย่างแม่นยำ โดยก่อนน้ำขึ้นประมาณหนึ่งชั่วโมง มันจะเข้าไปในรู แล้วใช้ดินที่ขนมาปิดปากรูไว้ เพื่อกักเก็บอากาศไว้หายใจ และป้องกันน้ำไหลลงรูของมัน ลูกปลาตีนกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย เขาเล่าเรื่องที่ได้ออกไปเที่ยวเล่นสนุกกับเพื่อนในวันนี้ให้คุณแม่ฟัง
ผมกลับมาแล้วครับ
อ้าวไงจ๊ะลูก สนุกไหมจ้าวันนี้
สนุกมากเลยครับแม่ วันนี้ได้เจออะไรหลายๆอย่างเลย
ลูกปลาตีนตัวน้อยรู้สึกสุขใจที่ได้อาศัยอยู่ในบ้านป่าชายเลนอันอุดมสมบูรณ์แห่งนี้ ปลาตีนอาศัยอยู่ในหลุมใต้ดินเลน โดยใช้ปากขุดรูลงไปเป็นโพรง แล้วอมโคลนมากองไว้ที่ปากรู จัดทำโดย โครงการนิทานวิทยาศาสตร์น่ารู้ปีสอง ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์